Headshot สวัสดีครับ ผม Pol Satjayakorn ในคลิปวิดีโอนี้พลจะมาสอนกระบี่กระบองสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่มีพื้นฐาน martial arts มาก่อนนะครับ อยากให้ลองจินตนาการว่ามันมีรูปตัว V แบบนี้อยู่ วางอยู่ที่พื้นนะครับ เหตุผลก็คือเราจะไม่เข้าตรงๆ เพราะว่าถ้าเข้าตรงๆ เขาอาจจะต่อยมาหรือว่าเข่ามาได้ so วิธีที่เราจะเข้านะครับ ก็คือหมายถึงจะจู่โจมคู่ต่อสู้ครับ เราจะเข้าในองศาที่เฉียงออกไป 45 องศา 45 องศา แบบนี้นะครับ ต่อมาก็คือวิธีการจับไม้ เพื่อนๆ คนไหนนะครับที่อาจจะยังไม่เคยจับอาวุธมาก่อนนะครับ ก็อาจที่จะเกร็งตอนจับอาวุธ แต่อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะว่ามันทำให้เราช้า แล้วก็ unresponsive เวลาที่คู่ต่อสู้เขาโจมตีมา วิธีการจับที่ถูกต้องนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำ I love you แบบนี้ คือเราจะเน้นไปที่ตรงนิ้วกลาง แล้วก็นิ้วนางแค่ 2 นิ้วนะครับ แค่ 2 นิ้ว แล้วเราก็จะจับเผื่อขึ้นมาตรงด้ามประมาณ 1 กำมือ เหตุผลนะครับก็คือไอ้ตรงเนี้ยเราสามารถใช้เกี่ยว ใช้กระทุ้ง ใช้ทุบ ใช้แทงได้ ต่อมาก็จะเป็นองศาของการตีนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ถนัดขาขวา ก็สามารถที่จะเอาขาขวาอยู่ข้างหน้าได้เลย ใครที่ถนัดซ้ายนะครับ ก็ขาซ้ายอยู่ข้างหน้า จริงๆ มันได้ทั้ง 2 วิธีแหละ แต่พลอยากที่จะทำให้มัน basic แล้วก็ simple ที่สุด so ใครถนัดขวานะครับ ขาขวาอยู่หน้า ใครถนัดซ้าย ซ้ายอยู่หน้า ถ้าตีท่าที่ 1 นะครับ คือ forehand ตัดลงมา เฉียงลงมา ดูในกล้องนะครับ ตอนที่เราตี forehand นะครับ เราเล็งขมับ เล็งตา เล็งจมูก ปาดลงมา ขมับตาจมูก หูขมับตาจมูก จริงๆ แล้วอ่ะอันเนี้ยมันไม่ใช่เป็นแค่ไม้อย่างเดียว แต่ใน traditional Filipino martial arts คาลีครับ คือจริงๆ อันนี้มันเป็นดาบ มันมีความสำคัญเพราะว่าองศาในการตีของเราอ่ะจะต้อง lead ด้วยปลายดาบ บางทีเราอาจจะแบบเหมือน slap ตบมาอย่างนี้ครับ แต่ว่ามันไม่ใช่คมมีด เราต้องการคมมีด วิธีการเช็คง่ายๆนะครับ ว่าเรากำลังเอาคมมีด forward facing อยู่หรือเปล่า คือเราสังเกตตัว knuckles ของเราครับ ถ้าเกิดว่ามันชี้ไปข้างหน้า ก็คือเราใช้คมดาบอยู่ เป็นวิธีที่ถูกต้อง โอเค กลับมาที่ stick นะครับ องศาที่ 1 forehand เฉียงลงมา แล้วเราก็จะกลับด้วย backhand forehand backhand forehand ขมับตาจมูก ต่อมานะครับ หลังจากที่เรา forehand backhand ไปแล้ว เราจะเสยขึ้น 45 องศา เสยขึ้น forehand backhand อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเอาบ๊อบถอยไปหน่อย 45 องศาขึ้น 45 องศาขึ้น มืออีกข้างหนึ่งนะครับ อาจจะทำเป็นตัว C แล้วก็แตะไว้ที่หน้าอกเบาๆแรงมันจะมาจากขานะครับ แล้วก็ core body มันไม่ได้มาจากแขน โอเค อันนี้ก็จะเป็นองศาที่ 1 องศาที่ 2 องศาที่ 3 องศาที่ 4 ครับ ฟันขึ้นไปเลยแล้วก็ follow through ให้จบ โอเคครับ แล้วนั่นก็เป็นวิธีการสาธิตกระบี่กระบอง single stick ครับ